สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม NutserX นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้ ผมฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus นะครับ รับเติมเกมมือถือราคาถูกเพื่อนคนไหนนะครับ อยากเติมเกมมือถือราคาถูกติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่เล่น Ragnarok Origin นะครับผมมีโปรโมชั่นให้เลือกตามนี้เลยนะครับถูกมากๆถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะครับที่สำคัญอย่าลืมบอกชื่อช่อง NutserX ไปด้วยนะครับจะได้รับส่วนลดพิเศษมากมายเลยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเลเวลโลกนะครับที่ทำการเปิดไปแล้วนะครับสำหรับพรสี่นะครับหรือว่าเซิร์ฟเวอร์พรสี่นะก็ตอนนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของเลเวลเจ็ดสิบสำหรับเวลโลกเนาะเลเวลปัจจุบันอยู่ที่หกสิบห้านะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เรานะฮะก็ตอนนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่าทำอย่างไรนะครับให้เลเวลเจ็ดสิบภายในหนึ่งวันนะครับมีผลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่ดอง quest มาแล้วนะครับผมจะอธิบายสั้นๆคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับไปดูกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาดูในส่วนของตัวละครของเราก่อนนะครับว่ามี เอ็กซ์ พี อยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับตัวละครของผมแล้วนะครับมี เอ็กซ์ พี อยู่ที่สองล้านห้านะครับให้เพื่อนๆนะครับเตรียมในส่วนของการรูปสักหนึ่งครั้งนะครับในกิลก็ได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มีอาจารย์นะครับก็สามารถให้อาจารย์รูปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับทั้งหมดเนี่ยเอาสองครั้งก็ได้นะแต่ถ้าเกิดมีแบบเพื่อนๆที่แบบว่าเล่นด้วยกันนะครับก็รูปเต็ม speed ไปเลยนะครับก็คือสามรอบแล้วก็อาจารย์หนึ่งรอบรวมเป็นสี่นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็คือ quest นั่นเองสำหรับ quest ที่เราดองไว้ตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของ quest เต้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ quest ตกปลาแล้วอันสุดท้ายจะเป็น quest White Wing Guild นะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆดองไว้ตั้งแต่ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆคงจะดองไว้ตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วถ้าดูคลิปผมนะนะครับพอดองเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราจะมีในส่วนของ daily เพิ่มเข้ามาอีกแปดสิบใบใช่ไหมครับเมื่อเราทำการทำ daily ทั้งหมดแปดสิบใบเสร็จแล้วนะครับให้เรามาส่ง quest ที่ดองอีกนะครับ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดเนี่ยจะทวีคูณมากขึ้นเพราะว่าในส่วนของ เลเวลโลกที่ทะลุไปที่เจ็ดสิบแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เราได้ทำการดอง quest ไว้ตั้งแต่เลเวลหกสิบห้าแล้วใช่ไหมครับในส่วนของ daily เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะมากๆนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ดองมาทั้งหมดสาม quest นะครับพอเราดองเสร็จแล้วนะครับทำ daily เสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เราสามารถที่จะเดินในส่วนของ Story Quest ได้เลยนะครับแล้วก็อันเนี้ยทำได้เลยเนาะเพื่อนคนไหนที่อยากจะรู้นะครับว่าทำอย่างไรให้เจ็ดสิบผมมีวิธีมาบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆนะเพราะว่าบางคนเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ไม่เท่ากันนะครับสำหรับผมนะผมจะเดินในส่วนของ quest ไปก่อนนะครับให้สักหกสิบแปดก่อนนะครับเมื่อเราหกสิบแปดเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาเดิน daily นะครับเมื่อผมเดิน daily เสร็จแล้วนะครับรวมถึง daily ที่ผมดองเอาไว้สาม daily แล้วนะครับถ้ายังไม่หกสิบเก้านะครับหรือว่ายังไม่หกสิบแปดประมาณ หกสิบเก้า นิดๆนะครับผมก็จะทำการเดิน quest ต่อนะครับเมื่อผมเดิน quest เสร็จนะครับอาจจะไม่ถึง เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับผมก็จะเปิดในส่วนของ Battle Time นะครับผมก็จะเอามาตี หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะครับตรงนี้ก็คือผมได้ทำการให้อาจารย์นะครับของผมเนี่ยเป็นคนรูปหัวให้นะครับก็ได้แล้วนะครับหนึ่งรูปเดี๋ยวเราก็จะไปทำการให้เพื่อนในกิลด์นะครับรูปเราอีกสักหนึ่งครั้งก็พอแล้วนะครับสำหรับการรูปหัววันนี้เนาะเพราะว่าเราจะต้องเวลเจ็ดสิบให้ได้นะฮะ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เลยนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเราสามารถที่จะลงดันสมุดได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการหักไม้ก็จะได้รับในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี อีกนะครับไม่ว่าจะเป็น Elite นะครับหรือว่า Mini Boss นะครับก็เราก็อย่าลืมมาทำนะครับ Mini Boss เนี่ยอาจจะไม่ได้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี นะครับแต่ว่า Elite Monster นะครับเราจะได้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี นะฮะก็อย่าลืมมาทำกันด้วยน่าจะถึงเจ็ดสิบนะครับสำหรับ ไอ ดี ของผมนะครับแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆไว้หน่อยหนึ่งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่จะทำการเดิน story นะครับมันจะมีในส่วนของการตี monster ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเปิดตรงนี้ไว้นะครับในส่วนของพวกที่มัน drop อะนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดตรงนี้ไว้นะครับนาทีตรงนี้มันจะไม่ลดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เปิดเนี่ยนาทีตรงนี้มันจะลดไปเรื่อยๆจนถึงในส่วนของ story หมดแล้วแล้วเรามาดูอีกทีนึงก็คือเวลาตรงนี้มันลดไปค่อนข้างเยอะแล้วทำให้เราเนี่ยได้ อี พี น้อยนะครับอาจจะไม่ถึงเจ็ดสิบก็ได้นะครับในส่วนของตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูดีๆนะครับแล้วก็ในส่วนของการขึ้นเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆทรัพยากรน้อยนะครับเมื่อเราเลเวลเจ็ดสิบใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมขออนุญาตยกเฉพาะ Archer แล้วกันนะครับหรือว่า Hunter หรือว่านักธนูนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะต้องทำในส่วนของอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งเลยก็คือธนูนะครับสองเลยก็คือพวกชุดนะครับอุปกรณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอ่ะไม่ได้ซื้อหินอันนี้ไว้นะครับซึ่งมันราคาแพงมากๆนะครับ สามพันห้าร้อย แล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีเซนีน้อยๆเนี่ย ต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่ามันใช้เยอะมากๆแล้วก็ยังจะมีในส่วนของใบตรงนี้อีกนะครับก็คือใบที่ drop จาก monster ที่เราไปตีมานั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เจ็ดสิบนะครับก็สามารถที่จะไปเปิด Battle Time Farm ตรงนี้ได้นะครับเพื่อเอาธนูมาสักอันนึงหรือว่าอาวุธมาสักหนึ่งชิ้นนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับค่อนข้างจะใช้เงินเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราลืมกันไปก็คือการย้ายของนะครับการย้ายของเนี่ยค่อนข้างจะใช้เยอะแล้วนะครับหลังจากนี้ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการ modify นะครับจะไม่อยู่กับเราแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้ก็ต้องมานั่งทำใหม่ทั้งหมดนะครับบางอย่างก็ต้องทำใหม่นะครับสำหรับตรงนี้หลักๆแล้วนะครับก็คือการเจาะรูนั่นเองนะครับก็ต้องมานั่งทำใหม่นะครับสำหรับเลเวลเจ็ดสิบนะครับต่างๆก็ใช้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรานะครับค่อยๆคิดคำนวณไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราคิดผิดหรือว่าคำนวณผิดเนี่ยตัวละครเราอาจจะช้าไปสักวันนึงอะไรประมาณอารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็ถ้าเกิดมีอะไรก็สามารถถามหรือว่าปรึกษามาในคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าใครมีกิลที่ดีๆนะครับก็ ก็อย่าลืมไปไปปรึกษาเพื่อนๆด้วยนะครับว่าทำอย่างไรดีให้เจ็ดสิบแล้วก็หลังเจ็ดสิบแล้วควรจะทำอะไรบ้างนะครับเพราะว่าหลังจากนี้นะครับเริ่มจะต้องเอาจริงเอาจังแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวละครของผมด้วยนะครับว่าผมเปลี่ยนเป็นสายอะไรนะครับแล้วผมจะใช้การ์ดอะไรนะครับสำหรับสายเติมน้อยหรือว่างบกลางๆนะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลยเอาแบบละเอียดละเอียดเลยแต่อาจจะมีหลาย อี พี หน่อยนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับช่องผมเนาะก็ข้อมูลไม่ได้แน่นอะไรมากแต่ว่าอธิบายตามความเข้าใจแล้วก็พอที่จะหาข้อมูลจากเพื่อนๆภายในกิลด์ไม่มากก็น้อยนะครับก็มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับเปิดตรงนี้ด้วยนะก่อนทำในส่วนของ story นะครับทำจนกว่าเลเวลหกสิบแปดหรือขึ้นใกล้ๆหกสิบเก้าก็ได้นะครับแล้วค่อยมาเล่น Daily ที่หลังก็ได้นะครับหรือว่าใครที่จะฟาร์มก่อนก็ได้เช่นกันในส่วนของ Battle Time นะครับตรงนี้ยังไงก็ได้นะครับแต่ให้คิดคำนวณก่อนนะครับมีอะไรไม่เข้าใจถามถามถามไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆเล่นแล้วเจ็ดสิบทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็อธิบายประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปมันจะไม่ได้ยาวมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามาแค่อธิบายว่าเราควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลังแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ขออธิบายทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับคำสั่งระดมพลตรงนี้นะครับมีปัญหากันเยอะนะครับผมเห็นอยู่ในกลุ่มนะครับอยู่ในกลุ่มเนี่ยโพสต์กันจังเลยนะฮะว่าอยากจะแชร์นะครับในส่วนของ คิว อาร์ Code นะฮะผมขอแก้ข่าวหน่อยนะครับการแชร์ คิว อาร์ Code หรือว่าในส่วนของการที่อยากจะเอาในส่วนของโค้ดเนี่ยไปให้คนอื่นเนี่ยครับโค้ดเนี่ยจะต้องเป็นการถูกยอมรับนะครับให้กับ ไอ ดี นั้นๆนะครับถึงจะ confirm ว่าเราจะได้ในส่วนของ หนึ่งพันห้าร้อย แมวนะครับไม่ใช่ว่าเอาโค้ดไปให้เขาแล้วเขาไม่เล่นนะครับหรือว่าเอาโค้ดไปให้คนที่ไม่ได้สมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับก็ไม่สามารถที่จะได้รับในส่วนของแมวเหมือนกันนะครับหรือไม่สามารถรับในส่วนของลิงก์อัญเชิญได้นะครับตรงนี้เนี่ยผมเห็นหลายๆคนและไม่อธิบายหรือว่าไม่บอกคนอื่นเลยนะครับว่ามันต้องใช้ ไอ ดี ใหม่ในการรับเท่านั้นนะครับให้คิดซะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสิทธิ์ห้าคนแล้วกันนะครับเราคือหัวนะครับส่วนอีกห้าคนคือลูกน้องนะครับลูกน้องจะต้องสมัคร ไอ ดี ใหม่เท่านั้นนะครับและจะต้องทำในส่วนของตัวละครให้พลังถึง สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ด้วยนะครับก็คือตกตกแล้วนะครับตัวละครจะอยู่ที่พลังที่ หมื่นสองหมื่น หน่อยๆนะครับห้าตัวแค่นั้นนะครับก็จะได้รับในส่วนของ หนึ่งพันห้าร้อย แมวแล้วก็มีข้อจำกัดอีกนะครับก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อแพ็คนี้ในเวลา เก้าโมงแต่ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ได้สร้างไว้นะครับแล้วเพื่อนๆไปสร้างตัวละครก่อนที่จะซื้อแพ็คนี้นะครับก็จะไม่สามารถรับ quest นี้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ผมเห็นอยู่ในกลุ่มว่าติดปัญหา ไอ พี อะไรตอนนี้ก็ลองไปศึกษาดูดีๆนะครับหกสิบเก้าบาทก็จริงนะครับแต่ว่ามันมีอะไรที่แอบแฝงเยอะกว่านี้นะครับก็ใครติดปัญหาอะไรก็อย่าลืมพิมพ์มาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับ Ragnarok Origin นะครับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนกับ NutserX นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอธิบายเกี่ยวกับธนู ADL แบบจัดๆสำหรับสายฟรีหรือเติมน้อยหรือเติมกลางๆให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกัน